เทศบาลตำบลบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีสู้สู้เฮ้
พวกเราชาวตลาดน้ำวังน้ำผึ้งพร้อมใจสู้เพื่อจังหวัดสมุทรปราการ
ปราจีนบุรีกับสมุทรปราการมารู้จักตัวผู้เล่นของเราครับ
แอ๊คอายุอะไรเอ่ยโอ้ตัวสูงชะลูดดีมากเลย
อายุ 21 ครับ
ทำงานอะไรครับ
ตอนนี้รับราชการทหารครับจบจากนักเรียนดุริยางค์ทหารบกครับ
ได้ยศอะไรครับน้อง
ตอนนี้10 โทแล้วครับ
10 โทโอเค
น้องวานักเรียนแน่
อ๋อ
นักเรียนชั้นไหนคะ
ม.5 โรงเรียนมัธยมวัดใหม่กองทองในพระราชูปถัมภ์ค่ะ
ประกวดร้องเพลงไหม
ประกวดด้วยค่ะ
โอเคโอเค
น้อง
ครับ
อย่าบอกว่าเรียนหนังสืออยู่นะหน้าตาเราไปไกลแล้ว
เคยเรียน
เคยเรียนอยู่
ทำงานอะไรครับ
ร้องเพลงครับผม
มีวง
มีวงครับผม
มีวงเราเป็นหัวหน้าวง
ครับผม
ลูกวงเป็นหัวหน้าวงเองแล้วแต่แล้วกันครับ
พี่ไม่หยุดให้เขาตอบ
อ๋อต้องหยุดไม่ตอบด้วยวงเราเล่นที่ไหนตามไหน
ตามครับ
ยังไง
ชื่อวงอะไรครับ
แอร์ฟอร์สครับผม
โอเคนั่นคือฝั่งปราจีนบุรีนะครับ
นักร้องเลยคนนี้นักร้องโอเคโอเค
สมุทรปราการมาสามสาวเลยไม่มีสุภาพบุรุษอยู่เลยนะฮะน้องลูกนกน้องไอซ์และน้องใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นอายุเท่าไหร่เนี่ย
22 ค่ะ
22เรียนจบยัง
ยัง
ปี 4
ปี 4ค่ะ
น้องไอซ์
ม.3 ค่ะ
ม.3 น้องใบเฟิร์นกับน้องไอซ์เขาบอกว่าเคยมารายการเราแล้ว
ไอซ์แข่งอะไร
แข่งในเงาเสียงหญิงลีค่ะ
ใบเฟิร์นล่ะคะ
พี่จิ้งหรีดขาวค่ะ
จริงหรือเปล่า ลูกนกอ่ะเคยมาไหม
ไม่เคยค่ะ
นี่เล่นเป็นไอ้ลักษณะตัวนี้เล่นเป็น
อายุเท่าไหร่เรา
20 ค่ะ
20แล้วนะยังเรียนอยู่ไหมหรือว่า
เรียนค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ
โอเค8แผ่นป้ายครับพัดลมมีร่าชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินยาสีฟันซอลนะครับน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอยร้านเครื่องสำอางบิวตี้บุฟเฟ่แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300ลูกชิ้นหมูโคเท่ง แชมพูสมุนไพรเทียร่า
แอร์เอ็กซ์เบทาโกรนมเปรี้ยวดีไลท์น้ำจิ้มสุกี้ตราสุรีน้ำดื่มตราสิงห์เนเจอร์กิฟต์เป๊ปซี่ และโยเกิร์ตดัชชี่ครับ
Battle คู่ที่ 1 ทีมปราจีนบุรีเลือกป้ายยาสีฟันซอลเจอไอซ์ทีมสมุทรปราการเลือกป้ายเบทาโกรเจอวาในเพลงบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้าย
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3 และหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อต้องขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมันหน้ากระดาษ
คิด
ถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่ว่าที่อยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกวังที่หนูยังเขียนว่าเสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บอกเป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่หากมีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความสองเอ้ยจะเขียนบรรยายทุกความในใจ ที่มี สิบหน้ากระดาษเอซี คงอยู่ใจนี้บ่อยู่
จะไปอยู่ที่ปราจีนบุรีหรือสมุทรปราการ พี่ภู
น้องไอซ์เก่งมากแต่ว่าผมชอบใสๆน่ารักมากกว่า
นี่ชอบแบบนี้เอาแนวสดใส
ครั้งนี้ให้คะแนนเรื่องเสียงเป็นสำคัญก็รู้สึกว่าไอซ์จะมีพลังมากกว่า
เสียงไอซ์มีพลัง
ใช่แต่ถ้ากองเชียร์เนี่ยให้ทางฝั่งนี้นะ ป้าเต้นกันไม่เกรงใจฟันปลอมกันเลยทีเดียว
ถ้าไม่บอกว่าอายุ15ผมไม่เชื่อ ทั้งเสียงร้องทั้งลีลานี่มันเกินอายุอะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการร้องนะคะน้ำเสียงก็ร้องชัดถ้อยชัดคำแล้วก็ลีลาการเต้นนะคะดูสดใสนะคะ
จริงๆน้องวานน่ารักมากเลยนะครับกำลังดีไม่เยอะไม่น้อยไปแต่น้องไอซ์เนี่ยเขามาครบรสครบเครื่อง โอ้โหเดี๋ยวเป็นสกอยบ้างเดี๋ยวเป็นแบบว่าสาวลำวงแบบโอ้โหเขาเอามาทุกอย่างเลยวันนี้ต้องยอมเขาจริง
ๆนะทางแรกครับอยู่ที่สมุทรปราการ
battle คู่ที่2แอร์ปะทะลูกนกในเพลงมาทำไม
พบเลยนะฮะมาทำไมเชิญ
ขอเสียงชาวปราจีนหน่อยครับผม
เดินมานานคิดถึงก็เลยต้องมา ดูเวลามาหามาเจอสักที
รอมานานจดหมายไม่เคยจะมี รอเป็นปีไม่แชทมาบอกสักคำเลย
พอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไร งอนทำไมอะไม่รู้ใครเป็นคนทำ
รอฉันเบอร์มันนั่งรอเธอประจำคนใจดำก็ยังไม่มาสักที
ใจเย็นๆถ้าโกรธจะไม่สบาย
มองทำไมไม่บอกไม่รู้ไม่เชื่อ
ใจเย็นๆจะได้สบายสักที
รอคนดีทั้งปีทั้งเดือนทั้งวัน มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา เฮ้เฮ้
โอเคมาดูครับข้อนี้จะอยู่ที่ปราจีนบุรีหรือสมุทรปราการ
กลับฝั่งไม่รู้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
คู่นี้หอมแบบเลือกยากมาก รู้สึกว่าเขามาโชว์เป็นทีมเดียวกันทุกคนดีหมดเลยอ่ะ จริงๆให้เสมอแต่ว่าให้ทางปราจีนดีกว่า
โชว์ดี
ใช่ค่ะ
ชนะทั้งคู่ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ชอบผู้ชายที่เราเป็นผู้ชายอ่ะ
ชอบผู้ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่แอร์เขาไม่ยอมเหมือนกันแล้วเสียงเขาก้องกังวาน
ชอบ
เสียงเขาชอบเสียงเขา
โอเคครับ
พี่รู้สึกว่าเหมือนลูกนกเนี่ยอารมณ์ร่วมในเพลงอ่ะมีมากกว่า เข้าไปเชิญชวนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันใช่ตัวพี่เลยอะแบบว่า
ใช่ตัวพี่ เพลงนี้มีคนนำมาร้องหลายครั้งในช่วง battle
battle นะ
ใช่แต่คู่นี้เป็นคู่ที่ทำดีที่สุดเท่าที่เคยมีการร้องเพลงนี้มานี่ขอชมเลยครับ พี่ให้ลูกนกไปเพราะตอนที่เฮ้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  ดูเหมือนแบบเขา feel ไงเขา feel เหมือนเขาไม่ได้มาแข่งใช่เขาไม่ได้มาแข่งเขาร้องแบบเป็นตามอารมณ์แล้วลูกเล่นหน้าตาเขากำลังดีครับ
ครับลูกนกอยู่ในเพลงตลอดเวลาครับแต่ว่าแอร์มีหลุดสมาธิบางช่วงบางประโยคอะไรบางคำ
สมุทรปราการครับนำไป15คะแนน
สัปดาห์ที่แล้วก็มีเรื่องราวแบบนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
15 คะแนนนี่ไม่ได้ชนะเลยนะเพราะว่าคราวที่แล้วนี่คนนั้นเกือบเลยนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
น้องแอ๊กตัวแทนปราจีน
ครับผม
ตามอยู่15 หวั่นไหวไหม
ไม่ครับ
ทำดีที่สุด
ครับผม
คุยกับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านสร้างคุณชัยยันจันทวงศ์สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าเราได้ไปถึง1 ล้านพี่เราไปทำอะไรดี
จะไปเปลี่ยนท่อเมน้ำประปาครับประปาเก่านี้เดินไปประมาณ40 กว่าปีแล้วฮะ
เอาละเอาใจช่วย
โอเคดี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 
ฟังสมุทรปราการนะครับคุยกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งคุณสำเนารัศมีทัศน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ล้านหนึ่งพี่ไปทำอะไรพี่
ปรับปรุงเวทีดนตรีในสวนครับแล้วก็ทำสวนสมุนไพรถวายพระเทพด้วยครับ
ให้มันดูดี
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งด้วย
โอเค
อยู่ที่น้องสองคนนี้แหละจะเป็นยังไง
ใบเฟิร์นเอาเพลงอะไรมาร้อง
สุสานคนช้ำ
สุสานคนช้ำน้องแอ๊ก
ล่องเรือหารักครับ
ยอดรักเลยนะ
ใช้ดนตรีของก๊อต
ดนตรีเวอร์ชันก๊อต
เสียงแอ๊กเอง
ขอ
ให้โชคดีน้องพบเลยครับล่องเรือหารักน้องแอ๊กปราจีนบุรี
ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนา พี่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวยสตางค์เชื่อเถิดนา พี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ่มแด เดียวไร คู่เกี่ยวกอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกรานลม ทนระทมระทมน้อยนะ จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อย ลอยไป ตามเรือ
หลังบ้านฉันมีที่ดิน อยู่บ้าง5 ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็น สุสาน ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวงไม่ลุกลามสวงจนแหลกลานอยากมีสุสานความระกำ ล้อมรั้วทำซุ้มประตู ติดป้ายให้คนร่ำลือสถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณหยุดทรมานทรกรรมอยู่อย่างคนช้ำตาย ดีกว่า ขุด ลม ไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า หวานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็นฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนักอุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม
โอ้โหถือว่าเก่งเจอเก่งนะเนี่ย
ใช้ได้เลย
ดีทั้งคู่เลย
โชคดีที่เราไม่ต้องเป็นคนให้คะแนน
ดีทั้งคู่เลยนะคะใบเฟิร์นก่อนละกันใบเฟิร์นเสียงดีมีเอกลักษณ์มากคือถ้าเป็นนักร้องฟังแล้วรู้เลยว่าวินี่คือใบเฟิร์นร้องนะคะอารมณ์ขอเจ็บปวดอีกนิดหนึ่งนะคะที่เหลือดีแล้วนะคะสำหรับน้องแอ๊กนะคะ ร้องดีมาก ไม่มีข้อติร้องดีมากจนอยากได้เป็นสามี
ภาคผู้ชราไหมครับภาคผู้ชราไหมครับ
ติดลบ120ร้องดีวันนี้ร้องดีทั้งคู่เลยค่ะชอบค่ะ
โอเคร้องดีร้องดี
โอ้เลยเชื่อครับเก่งทั้งคู่นะครับ แอ๊กนั้นเนื้อเสียงก้องกังวานพลังดีไพเราะน่าฟังมากส่วนน้องใบเฟิร์นไม่เครียดไม่อะไรเลยแล้วที่สำคัญคือประสบการณ์น่าจะเหนือกว่าในคนรุ่นเดียวกัน แล้วเสียงก็หวานไพเราะแล้วก็ มีเอกลักษณ์นะครับ
โอเค
ค่ะเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะที่พี่รู้สึกว่าฟังแล้วมันปลื้มใจปลื้มใจมีความสุขมากๆเลยไม่อยากให้จบเลยอยากให้ทั้งคู่ร้องไปเรื่อยๆเลยมันเพลิดเพลินเจริญใจจริงๆเลย
ไม่ได้ครับเวลาเราหมดนะครับ
ใบเฟิร์นก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะคะที่เป็นไม้สุดท้ายที่ร้องดีคนหนึ่งเลยไม่ใช่ว่าข้อผิดพลาดไม่มีนะคะลูกมันก็มีบ้างอาจจะไม่เยอะมากก็นิดหน่อยที่ใบเฟิร์นยังไม่แตะมันอีกนิดนึงนะคะแต่ตรงนั้นดีหมดเลยอารมณ์เพลงเสียงก็สวยเลยทุกอย่างดีหมดส่วนแอคนะคะ perfect มากก็ไก่ล้านตัว
การร้องทั้งคู่ไม่มีใครกินใครลงวันนี้เสียดายมากทั้งสองทีมเพราะว่าเก่งทั้ง3คนเลยแต่ก็ต้องมีทีมหนึ่งต้องกลับบ้านพี่ฝากอย่างนี้แล้วกันนะครับ
เอาแล้วคุณไม่เม้นแอคอะไรใดๆเลย
ดีหมดแล้วไงฮะแต่ใบเฟิร์นนิดเดียวเรื่อง feeling แค่นั้นเองฝากไว้แล้วกันนะฮะเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยมี2ทางเลือก1คือเราเลือกเดินไปหาฝันหรือ เราจะแค่ตื่นมาแล้วก็แก่ไปอีกวันหนึ่งหนูก็เลือกเอานะลูก
นี่
ดังภาษาจีนที่ว่า เลืออุ่นหน่อยอ่ะหรือไอ้เหลาไอ้เหลาไอ้เหลา จูหรือไอ้เคียงไอ้เคียงไอ้เคียง
เชิญครับ
ใบเฟิร์นเนี่ยเสียงดีร้องดีวิธีการร้องดีแต่ความละเอียดหายไปเยอะใบเฟิร์นร้องเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงเพราะจึงไม่กด dynamic หรือไม่เน้นหรือรีดอารมณ์สำหรับเพลงนี้นะแต่โดยศักยภาพอะเชื่อว่าเขาทำได้
ครับ
ส่วนแอคเนี่ยถ้าเพลงอื่นผมไม่ทราบแต่เพลงนี้เห็นเหมือนกับทุกๆคนว่า perfect ครับ เพลงนี้นะครับ มาอย่างนี้แล้วฟังดูจากวิจารณ์แล้วเนี่ยทางฝั่งแอคเหมือนเหนือกว่านิดๆแต่ๆทางนี้นำอยู่15คะแนนนี่ไง
ไม่ได้อะไรใด แต่มีข้อติ
มันจะมาทางไหนมันจะโดนแซงตอนไม้สุดท้ายหรือว่ามันจะไล่ไม่ทันอะไรก็ได้เลย
ต้องลุ้นกันเลยต้องลุ้น
อะไรก็ได้
เอาล่ะเดี๋ยวจะรู้ผลกันแล้วนะฮะว่าจะเป็นปราจีนบุรีหรือว่าสมุทรปราการนะครับที่ผ่านเข้าไปเดี๋ยวเรามาดูคะแนนของน้องแอ๊กจากปราจีนบุรีก่อน
นะครับ
ล่องเรือมาหา รัก สักคน
เพลงนี้เห็นเหมือนกับทุกๆคนว่า perfect ครับ เพลงนี้นะครับ
และคะแนนของน้องแอ๊กนะฮะจากปราจีนบุรีคือ995 คะแนนครับ โอ้โห
A บวก
A บวกบวกเลย
A บวกบวกเลยครับ995สูงมากครับระแวงนะครับ
สร้างความลำบากใจให้สมุทรปราการแล้วตอนนี้
ลำบากแน่นอนใบเฟิร์นต้องการ981เพื่อชนะ
หลังบ้านฉันมีที่ดิน อยู่บ้าง5 ตารางวา
ใบเฟิร์นก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะคะที่เป็นไม้สุดท้ายที่ร้องดีคนหนึ่งเลยนะคะพี่ชื่นใจมากๆเลย
คะแนนของน้องใบเฟิร์นจากสมุทรปราการ คือ ถึงหรือไม่ถึง กรรมการมีคนละ200คะแนนครับถึงหรือไม่ถึง ถึงหรือไม่ถึง
เราต้องการ980ขึ้นไปนะ
เป๊ะเลยชนะ1แต้ม
เพราะนั้นนะฮะจังหวัดที่เข้าไปใกล้1ล้านจาก ASCGS 1ครับสมุทรปราการ
นิดเดียวครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากาฬสินธุ์ปะทะอำนาจเจริญ
เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฟ้า
ชื่อไม่น่ามาแข่งขัน
ลักษณะชื่อแพ้แน่
ตกรอบแน่แต่ว่าวันนี้ปิ๋วทำได้ดี
เมื่อ มองฟ้ามนคิดถึงอุบล บ้านแฟน
เสียงเป็นเอกลักษณ์ร้องชัดเจนอารมณ์เพลงดีมากๆเลย
หลังละครจบ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนายกเทศบาลบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับถ้ามีโอกาสนะครับอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีจะกลับมาแก้มือใหม่ครับ
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณนายกต่องแล้วก็ชาวจังหวัดสมุทรปราการนะคะโดยเฉพาะตำบลบางน้ำผึ้งนะคะยังไงก็ฝากเชียร์พวกเราต่อไปในรอบต่อไปด้วยค่ะ